แม้จะใช้สถานะแค่เพื่อนสำหรับความสัมพันธ์ของสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์กับหนุ่มไมค์ภัทรเดชแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้กันมาเสมอล่าสุดสาวปุ๊กลุกได้เปิดใจผ่านรายการแฉตั้งแต่แม่ป่วยได้ไมค์คอยเป็นกำลังใจสำคัญแต่ตอนนั้นที่ออกมาประกาศลดสถานะเพราะอยากโฟกัสไปที่คุณแม่สำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้คือตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่ายังไงในชีวิตจะต้องเป็นคนนี้แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าเป็นคนที่ต้องถนอมเขาไว้คือหนูก็คุยงานคุยโทรศัพท์กันปกติเนี่ยแหละคุยเรื่องงานก่อนนอนคือก็ใส่แอร์พอตกกำลังจะล้มตัวลงนอนกำลังจะวางสายพอคุณแม่ล้มปั๊บหนูก็ตะโกนเรียกคนในบ้านแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าแอร์พอดมันก็ยังอยู่ในหูแบบวางสายไปหรืออะไรไม่ได้รู้เลย คือมารู้อีกทีในขณะที่อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังกู้ชีพคุณแม่เพิ่งจะไม่นานไม่มาโผล่อยู่โรงพยาบาลแล้วหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันไม่ได้ธรรมดานะมันไม่ค่อยพูดว่าเราแบบดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเวลาที่มันวัดความรู้สึกของคนว่าเขาเห็นคุณค่าไม่ใช่แค่เราแต่กับแม่เราอะเขาได้ยินเหตุการณ์ทุกอย่างหนูคงเข้มแข็งมาถึงทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าหนูไม่มีเพื่อนคนนี้อยู่ข้างๆส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้คือเราก็สนิทกันมากๆแล้วเราก็ผ่านเรื่องราวความรักมาหลายอย่างคือในความที่น่าเป็นแบบนี้อะไม่ว่าจะเลิกหรือจะอะไรก็ต้องมีคนโทษว่าเธอเป็นคนจีบเขาก่อนหรือไม่ก็ตอนแรกก็จะบอกว่าแกนั่นแหละเยอะหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าหนูจะเปิดตัวว่าสนิทกันเลื่อนขั้นคนก็บอกว่าแบบสตอสุดท้ายคนก็ด่าเราคนเดียวถ้าหน้าเราจะต้องผิดตลอดคืออยู่ที่เซฟดีกว่าไหมอย่างน้อยเราก็ยังมีคนนี้เป็นคนที่ปรึกษาก็ยังอยู่ข้างๆเราไม่ต้องมีสถานะละเบื่อ